เอาตายยกย่องให้ลีลา เคยเกินไป ที่เป็นทายาทร้านทองต้องคอยเกาลักเสียงรักออกมาจากปากจากความสดใส ที่แต่งงานมาหลายปีก็อยากจะมีทายาทเออ ทำจมูกบานแล้วประกาศจะต้องจัดการใคร การใคร เออ ได้ฟังคำที่มดดำมากล่าวย้ำต่อว่ามัวแต่เจ้าชู้แล้วจะหาสเปคไม่ได้ พอดีเจชื่อดังหันมาฟังตัวก่อน วิธีก่อนงานเข้ามาไม่ขาดสายสอบไปหาหมอดูจะได้รู้เรื่องงาน สิ่งที่คิดทั้งวันคือเรื่องงานหรือผู้ชาย
เนี่ยมันมันคนเดียวเลย
เอ้ย เออที่หนุ่มกันใช้เพิ่มผม